สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 มีนาคม 2565 เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ วันที่ 9 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อติดตามความก้าวหน้า ผลการปฏิบัติงานตามประเด็นการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 รอบที่ 2 เขตตรวจราชการที่ 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายภูมาธรรมกุล หัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม และนายเกริกไกร นาสมยนต์ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมเกาะพะงันชั้น 2 ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลา 10 นาฬิกา นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นางสาวนวลอนงค์เทพเมือง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด ในกลุ่มแรงงานนอกระบบ ณ อำเภอบ้านนาเนิม และอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จำนวน 2 แห่ง วันที่ 10 มีนาคม 2565 นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นางสาววรวรรณ มานพพงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี และสำนักงานแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ออกตรวจและติดตามคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ประเภทเหมาบริการ ประจำปี 2565 ณ โรงเรียนบ้านสายดง ตำบลไทรขึง อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดำเนินการโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยได้ดำเนินการปรับพื้นที่ยกร่องผัก และดำเนินการปลูกผักสวนครัว บริเวณหลังอาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับคำร้องคร.7 ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 มีนาคม 2565 จำนวน 2 แห่ง 2 คน จำนวนเงินลูกจ้างรวมประมาณ 102,000 บาท เป็นค่าชดเชยจำนวน 72,000 บาท ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจำนวน 30,000 บาท และได้มีการรับเอกสารด้านความปลอดภัยในการทำงานจำนวน 40 ฉบับ ผลการปฏิบัติงานการตรวจเรือ ณ ศูนย์แจ้งเรือเข้าออกสุราษฎร์ธานี จุดตรวจเรือประมงส่วนหน้าดอนสัก และจุดตรวจเรือประมงส่วนหน้าเกาะสมุย ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 มีนาคม 2565 มีการตรวจเรือ 103 ลำ จำนวนลูกจ้าง 559 คน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจ Facebook และช่องทาง YouTube ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ